ผมมานะไป
ส่งตัวแทนมาฟังกันหน่อย
เขามา
ตรงนี้เราจบกันเรียบร้อยแล้วครับเคลียร์ใจกันได้เลย
ที่หลังพี่จะไม่สร้างกับตั้มอีกแล้วครับ
พี่ใช่ไหมครับพี่
จบยังเนี่ย
ครับ
ขอโทษ
ฮะจบแล้ว
ครับพี่ชาย
โอเค
ได้เล่นไหมนี่ผมตีเป็นสิบ
เลขอะไรครับ
ไม่ค่อยได้เล่นเลย
สี่เจ็ดสี่ครับ
เหรอ
มึงอ่ะเล่นได้ปะ
ตีตีประมาณเกือบยี่สิบ
พี่จะไม่สร้าง
ใช่เหรอ
โอเคครับ
เออตีเกือบยี่สิบ
กลัวโดนหอมเงินจัด
ใช่เหรอจริงเหรอ
เดินหอบ
ตีเกือบยี่สิบที
เสียไม่ได้
ไม่ตาย
ห่วย
โปรเทคโปรเทคโปรเทคเอาไหม
เอาครับ
เอาเสียไม่ได้โปรเทคด้วยนะ
ครับ
โอเคค่ะ
ก็พี่คิมตาย
โอเค ตรงนี้แยกย้ายได้เลยครับ
พี่ตาดู
ครับครับ
พี่ตาดูในที่ผมส่งให้หน่อยไอของเคสพี่เพ่
ได้เพื่อนได้ได้เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวกูเรียกข้างนอก
มันเป็นยังไงอ่ะ
แล้วตอนที่
เรื่องปืน
ก็ไปเอาศพปืนไง
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของ
เราไม่ได้เดี๋ยว
ใช่ไม่ใช่ไอเรื่องร้าน
เรื่องปืนคมไหมที่บอกแบบฮอนปืนคมใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องร้านเรื่องร้าน
ยังไงเนี่ย
เออดูอีกทีดู
คิดถึงตะจุกว่า
พี่พี่ตาครับพวกบัตรยื่นอะไรพวกนี้ใช้ได้แล้วหรือยัง
ใช้ได้แล้ว
กูโดนแม่งยิงหน้ามืดเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่การ์ดยังไม่ได้แต่ว่าเหรียญน่ะได้แล้วเหรียญได้แล้ว
เหรียญได้แล้ว
เหรียญมีเหรียญยื่นอยู่นี่
คิดถึง
มีเหรียญยื่นเหรียญกัน
เหรียญยื่นมันไม่ทะลุโปรเทค
ฟูลไทม์น้องเอง
ไม่ทะลุทะลุบัตรทะลุด้วยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่ไม่รู้บัตรต้องรอเขาเปิดใช้บัตรไม่เอาอธิบายทีบัตรมันมีใบหนึ่งที่เขียนว่าห้ามอุ้มศพฝ่ายตรงข้ามใบนั้นมันต้องใช้ตัวระบบแล้วต้องรอระบบเสร็จจะได้เปิดใช้งานพร้อมกันประมาณนั้นน่าจะเดือนหน้าแล้วก็หลังรีรับรถประมูลแล้วนะหลังรีรับรถประมูลแล้วนะครับ
โอเคครับ
กิจช่วงแล้วกิจกรรมใหม่จะลงแต่พรุ่งนี้ประชุมเสร็จปุ๊บกิจกรรมใหม่ก็จะลงเป็นงัดร้านร้านกดอ่ะไม่รู้เรื่องไงผมไป
ผมเหนื่อยด้วยเพราะนี่ผมผมพะวงขอนแก่นด้วยไม่มีอะไรหรอกผมตัวผมผมไม่มีอะไรผมผมไม่มีอะไรผมเฉย
ครับ
ไม่รู้ว่าร้านกดมันต้องได้กี่คนวะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูผมไปดูเดี๋ยวพรุ่งนี้มาประชุมกันวันพรุ่งนี้ครับผมเรื่องร้านกด
ร้านกดนะกดที่สองร้านแล้วก็ไปเล่นรวมกันไหม
ครับลองดูลองดูพรุ่งนี้ว่ากันพรุ่งนี้ว่ากัน
มีมี airdrop ใหม่ด้วยเหรอครับพี่ตา
มีครับมีมีมี
เต็มที่แล้วน้องนั่นแหละ
เอ๊ะครับแยกย้ายได้เลย
สวยแล้ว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 เรามากินไข่เว้ย
ลูกพี่ครับลูกพี่
พี่เปาครับ
อ่าดู
ครับตั้มครับ
โดน
ผมผมไม่ได้ว่าพี่นะครับ
กรรมนะสองกรณีกรณีแรกผม
ครับ ว่าครับ
มันเป็นแค่คำว่าตาย
ผมบอกว่าผมผมไม่ได้ว่าพี่เปานะครับ
เรื่องอะไรครับมาจากยื่นเหรอ
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ว่าว่าอะไรนะ
เมื่อกี้ที่ในตอนตอนวงไฟครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ฟังเลยไม่ได้มีอะไรครับไม่เป็นไรได้ไปเถอะ
อ๋อ
พี่เปาเขาอยู่ไกล
เออพี่ไม่รู้เรื่องเลยเพราะมันมีคนอุ้มพี่ออกตลอดเลยพี่ไม่ได้ยินอะไรเลยครับ
ตอด
ใช่ตั้มพูดว่าอะไรเหรอ
ตอดตอด
อ๋อผมชอบไอ้ว่าคนแก่ๆในแก๊งครับ
อ๋อ
ไม่ว่าพี่
ไม่ได้ว่าพี่หรอกไม่รู้เรารู้อยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วมึงจะว่าอะไรกูเรื่องแก่เรื่องแค่แก่ๆเลยนะ
โอเคครับพี่
ครับผม
ครับเจอกันครับพี่เปา
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
จุกมันไปไหนอ่ะ
ไปไหนต่อวะ
กำลังไปไม่มาแล้วมาแล้ว
มันว่าว่าอะไรยังไม่รู้เรื่องเลยเลย
ไอ้เหี้ยเพิ่งเข้าใจความต่างวันนี้เลย ว่าเจอแก๊งที่ปืนแม่งโหดมันเป็นไง
มันไฟกลางมันโหดเลยเว้ยปืนมันเลยปืนมันเลยปืนมันเลยมั่นใจเว้ย
ไฟกลางมันมันเก่งมันก็ก็ใช่แหละแต่ว่า พอปืนมันโหดเราไม่ได้เล่น
สู้ได้ไง ไปกลาง
ไฟกลางผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะส่วนมากติดตรงที่ตีเพื่อนแล้วไม่ดึงเว้ยแล้วไม่ก็แบบปล่อยปล่อยให้เขาดึงศพเพื่อน
มามาคุยมาคุยแลนด์นี่หว่าทำอะไร
บางบางคนบางคนเขาไม่ค่อยอยากพูดกันนะไม่ค่อยอยากแบบเบมเพื่อนกันในบอแต่ว่าคือนั่นแหละมันควรรู้อะว่าแบบทำยังไงอะ
อันไหนที่แบบมึงเห็นเขาทำแล้วแบบมึงมึงว่าดีมึงก็ทำตามเขาได้นะแบบว่าเออเขาดึงเร็วกว่าทำไมมึงพูดอย่างนั้นทำไมมึงมึงไม่ดึงดึงให้เร็วกว่ามันอ่ะ
ถูกไม่บางทีตีตีอยู่อะดึงดึงได้เลยนะเว้ยไม่ต้องรอให้อะไร
ไม่ ดีกว่ามันได้
แม่งแต่แม่งแบบ
ตีตีอยู่เงี้ย
ไม่รู้อ่ะมันไฟกลางมันก็สู้ไม่ได้เฮ้ยอะไรก็ไฟแรกไฟไฟล่าสุดกูลงไปกูเข้าไปตายเลย
สามเอ็มมาถึงจะเข้าได้
เอาให้เมฆ
พี่ต้องคุยกับตอสด้วย